พลทหารโอเคสืบทัวตาเฮ้ยพลทหารมันเอาชุดนายพลไปว่ะ
พลทหาร
คิดเปรี้ยวมาถอดเสื้อมาไอ้หนูทำไมอยากตายนะ ถอดมา มานี่ มา ชุดเท่เหรอฮะ โอ้ยเดี๋ยว เอาเดี๋ยว ถอดมา ถ้าเจ้าไม่อยากตาย
เฮ้ยแว่นตา
เฮ้ยมันถอดแล้วเฮ้ยชุดที่ไหน
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าวกูได้
ไอ้ใหม่เอามาพลทหาร
ไม่ได้ครับท่าน
เอ็งเชื่อคำสั่งสิวะ
ไม่ได้ครับท่าน
ข้าอยากได้ชุดนี้
ครับท่าน ไม่ได้จริงๆครับท่าน
แบบนี้ก็ต้องมีการสังหารหมู่ละ
โอ้โห
เจ้ารู้เปล่าที่ทหารตายเพราะตายที่ทหารเขาตายเพราะอะไรตายเพราะ หนอนบ่อนไส้ต่างหากเจ้าจะทำตัวเป็นหนอนบ่อนไส้งั้นหรือ
เฮ้ยกูลืมไอ้สัส ทำไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรโอ้ทหาร
โอ้ยเหี้ยนั่นไปแล้วไอ้สัส
เจ้าเห็นหรือเปล่าเจ้าเห็นหรือเปล่า จำไว้ต่อให้เรามีปืนหรือไม่มีปืนแล้วก็ชาร์จไปเลยเจ้าทหาร
โอ้มันลงตึกว่ะ
ไม่เป็นไรพลทหาร
ใต้ตึกวะเราใต้ตึกวะ
ไม่เป็นไรพลทหาร
ใต้ตึกใช่ไหม
ไม่เป็นไรพลทหารเราไปทุกที่ครับพลทหาร
ได้
พลทหารเ
เฮ้ยเข้ากูเข้าหน้าต่างพอดีเลย
ดี๋ยวพลทหารชิบหายแล้วพลทหารนายพลโดนพลทหาร โอเคโอ้ โอเคนายพลได้ปืนดีอย่างกับม้ามาเลยวะ
เฮ้ยมันโดดว่ะ
ไม่เป็นไรพลทหารเฮ้ยมันอยู่นี่พลทหารเสียงตีนตรงนี้
เจ็บ
อ้าวพลทหาร มันอยู่นี่พลทหารมันอยู่ใกล้กูพลทหารมา support ตรงนี้เร็วด่วนด่วนด่วนตรงนี้เลยเฮ้ยพลทหารตรงนี้ข้างหน้าพลทหารยิงมัน พลทหารมันมาซ้อนแล้ว เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ว่ะที่มันจะเอาชุดเราไปอะพลทหาร ชุดเรามันชุดกูกา เฮ้ยพลทหารเกินไปหรือเปล่าพลทหาร ฮ่า
แล้วหนึ่งคิวครับท่าน
ถือว่าเกม
ผมล้างแค้นให้แล้วครับท่าน
ถือว่าท่านทำดีเอ้ยแต่ว่าเจ้าจำคนที่มามอบชุดให้เราหรือไม่พลทหาร ไอคนนั้นแหละมันมาฆ่ามันมาฆ่าเรา <laughs> คนนั้นแหละ มันใส่หมวกเบลเล่เพื่อกระทืบเราอะ พลทหาร ไม่เป็นไรถือว่าการเต็มตัวเรามาน้อยเกินไปตะกี้นี้
ให้เกิดวนเวียนครับท่าน
ถูกต้องแล้ว เคยได้ยินว่า
มึงจะไปคนเดียวทำเหี้ยอะไรครับท่านไอ้เหี้ย
เคย พลทหาร <laughs> ได้ยินเคยได้ยินพลทหารว่า พระพุทธเจ้าจัดตัดไว้ว่าคนเรามีเกิดแต่เจ็บตายเสมอ
โอ้โห
เรามาเอาจริงตายงี้ไงพลทหารใช่ปะ เฮ้ยเงียบลงวะ นี่มาแล้วเฮ้ยพลทหารไอ้นี่มันรวยเกินว่ะเฮ้ยนี่ต้องหาชุดแรกหาชุดแรก นี่เดี๋ยวเปิดไมค์คุยกัน
ได้มาหนึ่งตัวแล้วไม่น่าชักแม็กเลย
ไม่น่าชักแม็กเลยนี่พลทหาร จะหาชุดใครชุดสวยๆจับแรกหมดเลย เฮ้ยชุด สนใจอัพเปล่า สนใจหรือเปล่า นี่อ่ะ ชุดนี้ด้วยอ่ะ สนใจหรือเปล่า
ขยะไอ้กดเร็วๆกดดิกด
สนเอ้ย สนใจเปล่าสนใจเปล่า เร็ว
เร็วๆ กดดิ
เร็วสิ โอ้เก็บก่อนเลยเดี๋ยวกูหมดเวลา มึงไม่ให้เหรอรู้หรือเปล่ายศไหน อ๋อจะเอาโอเคนี่คือเมืองที่ต้องการสินะนี่คือเมืองของเรา
ใช่ครับท่าน
โอเคพลทหาร ถ้าเราพร้อมก็ลุยกันเลยโอ้พลทหารทำไมลงแต่อยู่ในมุ้งเลยพลทหาร
เชื่อผมครับท่าน
ได้เลยพลทหาร ลงอยู่ในมุ้งเลยเนี่ย โอ้โห
เชื่อผมครับท่าน
โอ้ยพลทหารมันมีคนลงก่อนเราเฉยเลยพลทหารดูสิพลทหาร ทำไมล่ะ
ทำไมไม่รู้เหมือนกันครับท่าน ผมไม่ตายแน่ครับท่าน
โอ้โห มันมาหลายตีพลทหารเราลงช้าโอ้
เราไปนู่นดีกว่าครับท่านนู่น
ได้เลยพลทหารโอ้แต่ทำไมมันลง
โอ้ยกลางอากาศครับท่านกลางอากาศครับท่าน
โอ้ยเราลงมันสไลด์
เครื่องบินตกครับท่าน
โอ้พลทหารโอเคเราลำนี้ โอ้ไปปืนลูกซองมาพ่อตาปืนโตมาแล้ว
เครื่องบินตกครับท่าน
ไม่เป็นไรพลทหาร วันพระไม่มีผล
M4 เอามาทำควยเลยแหละไอ้เหี้ย
พลทหารจำได้เคยได้ยินไหมว่าวันพระไม่ได้ดีหนเดียวพลทหาร แป๊บหนึ่งเครื่องกูค้างโอเค โอ้ทักเฟซมาหาแม่มึงใครวะ พลทหารอยู่ไหนวะพลทหาร เอออยู่นี่พลทหารอยู่บ้านนี้
อะไรครับท่าน
โอ้ไง
คนนะระวังบนตึกยิงบนตึกหลังดาดฟ้าอ้าวโอ้โห
พลทหารเจอคนแล้ว พลทหารมันรอดจากเนื้อมือปีศาจได้อย่างไร กูจอมพลนะเว้ยมึงต้องโดนดิเว้ยเดี๋ยวเฮียอะไรเนี่ยโอ้ใจเย็นเน่ใจเย็นเน่
ใครยิงวะ
ไม่รู้เงินพลทหาร โอเคนอนก่อนเลย พลทหารอยู่หลังบ้านเราไปชาร์จมันเดี๋ยวนี้ ไอ้
ฝั่งนี้ก็มีทางซ้ายมือก็มี
โดดลงโดดลงโดดลงแม่งรู้ไม่รู้โดดลงก่อนพลทหารชิบหาย
บ้านนี้ก็มีบ้านนี้ก็มีครับท่าน
นั่นแหละนั่นแหละบ้านนี้ชาร์จมันชาร์จมันชาร์จมันให้รู้ว่านี่มันถิ่นเราสวยพลทหาร
เฮ้ยมันแตกแล้วมันแตกแล้วครับท่านมันแตกแล้วครับท่าน
นี่ประตู ได้เลยน้อง
มันตายแล้วบ้านนี้ครับท่าน
โอเคประตูนี่ ไม่ประตูไม่ใครเปิดหรอกทหาร เขาใช้กระสุนยิงต่างหาก
ตายแล้วครับท่าน
ทำดีมากโอ้หมวกสามโอ้โหสมกับเป็นนายพล
โอ้ย ทุกอย่างเลยครับท่านท่านจะเอาทุกอย่างไปไม่ได้นะครับท่าน
ได้เลยไง ก็อยากได้อะไรไงอาจารย์นี้ไปเอานี้ไปแทนแล้วกัน นี่ไง
คุยเลยครับท่าน
ของดี นายพลให้มาแม่งเลือก นายพลเขาไม่เห็นแก่ตัวนะไอ้นังหนู
โอ้โหชักแม็กโคตรโหด เราจะโดนยิงตายถ้าเราไปเก็บศพมัน
เอาไงดีเอ้ย ผมอยู่อย่างงี้เฮ้ยไปอยู่ไปชาร์จไปเลยนายพลเห็นมันแล้วไปชาร์จมัน มันอยู่บนตึก
เราจะชาร์จจากจุดนี้ไม่ได้ครับท่าน
เราค่อยไป เดี๋ยวนี้ตามมาตามมาไอ้ลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบตามมาไป
ยิงกดให้แล้วครับท่าน
เจ้าต้องมาด้วยยิงกด
กำลังไปครับท่านกำลังไปครับท่าน
โอ้เป่าสามโอ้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 เดี๋ยว โอ้โอ้อิ่มว่ะอิ่ม
เฮ้ยขอเป่าสามหน่อย
โอ้อย่าเอาอย่าเพิ่งเอาตอนนี้เดี๋ยวก็ตายแล้ว ไอ้น้องหนูเฮ้ยมันอยู่ข้างเรา
ได้เลยครับท่าน AK 2กระบอกไปเลยครับท่าน
double AK
ได้เลยครับท่าน
ได้เลย โอ้เดี๋ยว เอาไงดีเอาไงดีพวกเรา
เดี๋ยว
เฮ้ยไปเลยบุกเลยไปข้าฝึก ไปเฮ้ยมันอยู่นี่ชิบหายแล้ว โอ้หมดหลอดแล้วกู
เฮ้ยระเบิด
อะไรนะ
เราจะชาร์จจากระยะนี้ไม่ได้นะครับท่าน
นี่แหละเขาเรียกว่าการชาร์จแบบไม่มีแค่หนเดียวมันมีหลายหน เขาเรียกว่าให้เป็น step การเรียนรู้ไงใช่ปะการชาร์จเงี้ยเรียกว่าเป็นการเรียนรู้
ได้เลยครับท่าน
ไป เนี่ยเรียกว่าเรียนรู้พลทหาร แคมป์มันสะกดยังไงพลทหารเจ้ารู้ไหม
ชอช้าง
ชอช้างก่อนเลยมัน
กำลังครับท่าน
สุดยอดนี่แหละสมควรแล้วตายได้แชมป์แน่ๆถ้าพลทหารสะกดอย่างนี้ยังไงก็ได้แชมป์แล้ว บอกเลยเราแชมป์ตั้งแต่เนี่ย พลทหาร พลทหาร เอาชุดมันลุมชุดมัน สนนะเปล่านี่ สนเปล่าเว้ยเฮ้ยสนหรือเปล่าสนใจเปล่า เฮ้ย ชุดกูเอาชุดมา เร็วไม่เอาเหรอ กูพลทหารนะเว้ยกูระดับพลทหารไม่เอาเหรอ
ไอ้ยี่ถอดชุด
ลุมต่อยมันลุมต่อยมันลุมต่อยมันนี่แหละสิ่งไม่ได้ก็ต้องลุมต่อยมัน ไม่ให้เหรอไม่ให้เหรอ เฮ้ยมันสวนเราอ่ะมันสวนพัน
กางเกง
เฮ้ยกางเกงกู
ได้เลยครับท่าน
ได้เลยจับสิ
เฮ้ยเปลี่ยนบ้างไหมครับไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยเราควรลงตรงนี้ไหมท่าน
ไม่เปลี่ยน
ตรงนี้ไหมตรงนี้คนเยอะกว่านะถ้างั้นอ่ะ
ได้เลยครับท่านได้เลยครับ
สุดยอดมากโอ้ดูเครื่องบินหน่อยดูเจ้าดูเครื่องบินสิโอ้ เจ้าไม่สนใจดูรถไล่เครื่องบินหน่อยหรือ จะรีบไปไหนเนี่ย ข้าว่าพลทหารนายพลว่ามันต้องมีคนลงก่อนเราชัวร์เลยวะ
ไม่แน่เหมือนกันครับท่าน
มันต้องมีตำรวจทางเรียบไม่มีคนเลยหรือ
ไม่มี
มันไปได้งั้นเหรอเอ้ยมาแล้วนี่ไงข้างๆเรา130เห็นไหม
ได้
ลูกเจี๊ยบ
ซ้ายขวาซ้ายขวา
130นั่นน่ะมันลงมาแล้ว โอ้โหเตตี้หนึ่งเลยนายพลเอ้ยนายพลคนนั้นกู
เจอแล้วเจอแล้ว
โอ้เดี๋ยวชิบหายแล้ว โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เรดดอท
อย่าตื่นตระหนกอย่าตื่นตระหนกการเป็นหนัก
ไม่มีปืนเลยครับท่านปืนอยู่ไหนครับท่านเจอปืนแล้วครับเจอปืนแล้วครับท่าน
อย่าตื่นตระหนก เจ้าอย่าตื่นตระหนก
เจอปืนแล้วครับ
วันพระมันไม่มีหนเดียวเคยได้ยินไหม โอเค มันมาเป็นตีหนึ่งเลยอะเอาไงดีวะเอ้ยมาอยู่นู่นโหดูดิ เปิดก่อนเลยเปิดก่อนนายพลเปิดแล้วนายพลเปิดแล้วเปิดแล้วหนีสิวะเปิดแล้วหนีสิวะใครเขาสู้กัน มันลกแล้วมันลกแล้วมันลกแล้ว ไงฮาคิราชันของนายพลเองมันลกแล้ว
อยู่หน้าบ้านเราอะครับ
อ้าวชิบหายแล้ว มึงนี่หว่าโอ้โหทำให้กูตกใจด้วยเฮ้ยมันอยู่นี่ นี่ไงล่ะนี่ไงเปรี้ยวเหรอเปรี้ยวเหรอนี่มันถิ่นนายพลโถนี่มันรู้แล้วนี่ถิ่นใครหนู จะปิดประตูใหม่ประตูนี่ปิดประตูใหม่นี่นี่นี่ ปิดประตูใหม่ปิดประตูใหม่
เนียน เข้ามาสิ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่แหละ นี่แหละนี่คือแผนการรบ
สิ
นี่ แผนการรบจากนากามะ ว่าไม่มีใครในประตูนี้
เฮ้ย
ว่าอย่างไงดีพวกเรา ทหารนายพร้อมไหม
เราไม่แน่ใจว่ามันอยู่บ้านไหนครับท่าน
นายพร้อมไหม
พร้อมครับท่าน
ไปอย่างงั้นลุยเลยถ้านายพร้อมอ่ะเฮ้ยโอ้ระเบิดโอ้เดี๋ยว
ต่อเลยครับท่าน
ไปเลยระเบิดแล้ว
โอ้โห ยิงสี่เหลี่ยมทำเหี้ยนะ
เปิดก่อนเลยเปิดได้ระเบิดก่อนเลยไปแล้ว ทหารเตรียมขึ้นชาร์จ
มาอยู่ในบ้านนี้ครับท่านเข้าไป เก็บอยู่ในบ้านนี้
ทหารล้มหนึ่งทหารล้มหนึ่งแล้วทหารรักพลทหารสวยงามมากพลทหาร โอ้โอ้โอ้โดนยิงโอ้โอ้เดี๋ยวเปิดซิงโอ้เดี๋ยวก่อนพลทหารมันตายยังวะ พลทหารรอให้มึงพลทหาร เฮ้ยมาแล้วพลทหาร
ไอ้เหี้ยมึงจะบังกูทำเหี้ยอะไร
ชิบหายเลย
มึงจะบังกูทำคุยอะไรไอ้เหี้ยนายพลไอ้สัตว์เนี่ย ไอ้นายพลหัวคุยบังกูเฉยเลย กูยิงมันจะตายแล้วกูยิงมันโดนหัวด้วยเมื่อกี้ไอ้สัตว์ ที่กำลังจะวิ่งไปหลบแล้วรออีกทีหนึ่งไอ้เหี้ยนี่ พลทหาร
เกรดบี นี่คือเกรดนี่คือเกรดของพลทหารนี่คือเกรดบีนี่คือเกรดบี